สวัสดีครับ พระหมายเลข181ครับไปชมกันครับ พระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ ใบหน้าก็คือลักษณะ นะครับเกือบจะวงรีนะครับ ทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มไม่สมมาตรหักมุมเล็กน้อย บริเวณนี้กรอบกระจกสอบตรงตรงลงมานะครับ ตัดบริเวณนี้ฐานเฉียงครับนี่เฉียงเกือบตรงนะครับมันนี่เฉียง แข้งสันมีความชัดพระเนี่ยเนื้อแกร่งนะครับเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะที่ซุ้มมีการแตกลายงาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พระนี่เคยเป็นลักษณะเคยลงรักปิดทองมาแล้วล่ะนะครับแล้วหลุด เราเห็นได้ว่ามีลักษณะกรอบเส้นด้ายตื้นๆอยู่เนี่ยเป็นพระยุคปลายครับเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะแกร่งเลยนะครับ ขาวแกร่งนะครับนี่มีหินดินหยกเขียวนะครับ หลังนี่สวยมากนะครับ เป็นลักษณะหลังสังขยาเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ตรงนี้มีบริเวณเหมือนกับเคยถูกจับเนี่ยพระที่เคยผ่านการใช้จะลักษณะแบบนี้ครับก็คือนะครับจะเรียบนะครับ แล้วพระเนี่ยเนื้อได้ออกไปทางเขียวก้านมะลิด้วยนะครับ พระเนี่ยลักษณะหนึกแกร่งนะครับขาว แล้วก็มีประมาณดินเขียวเนี่ยพอสมควรครับ แล้วก็ผิวในลักษณะผิวสังขยานะครับ เนี่ย เราเห็นได้ว่าพระเนี่ยจะหนึกนะหนึกแบบหนึ่งถ้าหนึกแบบผิวสังขยานะครับเนี่ย นะครับ ชัดเจนครับรอยหดเหี่ยวเนี่ยเยอะมากแล้วเนี่ยรูพุนลักษณะสังขยาเนี่ยเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับพระซุ้มกองแมงเพชรนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้นะครับเนี่ย เราเห็นสักผิวเนี่ยเป็นผิวสังขยาจริงครับสวย นะครับเนี่ยนะครับออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็มวลสารเนี่ยมีครบนะครับ ลักษณะการหดเหี่ยวเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูต่างๆ เนี่ยกระจายอยู่เต็มองค์เห็นไหมครับเนี่ยตามผิวต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มพระหนึกแกร่งนะครับ แบบลักษณะผิวสังขยาคือมีความหนึกมากนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามนะครับ อย่าลืมเข้ามาชอบแล้วก็กดโหวตด้วยนะครับ